ดูที่เดี๋ยวแม่เดินครับไปเร็ว
ป้าป้ามัน
เดินดีๆนะดูไม้ด้วยนะไม่ใช่ดูแต่ลิงนะ
ป้า
หืม
มันตก
มันเหมือนกับไปถ้ำลิงเลยเนี่ย ดูสิ ดูลิง
ลิงเต็มเลย
ลิงมองหน้าดูลิงดูมันทำอะไรเนี่ย มันเกี่ยให้แม่มัน
โอ้ ย
ดูดิ มันขออาหารด้วยเราไม่มีอาหารให้มันกิน เดินดีๆนะ นี่ระวังเป็นรูนะนี่นี่เดินดีๆ เป็นไม้เป็นรูเนี่ย ไปละ เดินค่อยๆเดิน อย่าไปทำร้ายมัน อย่าให้มัน คิดว่าเราทำร้ายมัน
โอ้
โอ้มีน้ำตกด้วย
ไปมันไปที่นี่
มีน้ำตกด้วย
โอ้ มันมีจระเข้ไหมเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าหาเรื่อง เดินดีๆนะระวังมันตกในรูนะเคยเห็นไหมในหนังอ่ะ โอ้ลิงกระโดดหยองๆเลย ดูลิงขวางทาง ไม่
ตายเลย
ดูดูลิงเต็มเลยด้วยดูเนี่ยดูลิงนั่งดูนั่งจ่องดูเด้ ลิงนั่งจ่องอยู่ ดูลิงนั่งจ่อง
อ๋อ
<laughs> ลิงนั่งจ่องอยู่ <laughs> ดูดิ ดู
ป๊าป๊า
<laughs> ดูที่มีอะไรบ้าง ฮะ
อันนี้คือถ้ำลิงหรือเปล่า
ป้าก็ไม่รู้ป้าไม่เคยมาเลย
โอ้
เดินไปเดินไป อยากรู้ก็เดินไป
ป๊าป๊าบอกว่า อยากรู้เออ
ลิงไม่อยู่เลย
ไม่อยู่ตรงนี้ มีบ้านคุณด้วย
โอ้ลิง ลิงไม่กล้ามาคิดดูอ่ะ ต้องมีอะไรแน่เลยลิงไม่กล้ามาเลยดิ อยู่ที่สะพานอย่างเดียวเลยอ่ะมันเตรียมวิ่ง
ไม่ตอนน่ะน่าจะมืดตอน
มี
เออมันมีทางขึ้น
มีอะไรหรือเปล่า
ขึ้นไปไหม
ไม่ขึ้นเหนื่อยอ๋อไม่มีอะไรทีลูกน่าจะเป็นที่เก็บ น้ำเก็บอะไร เดี๋ยวนี้เราเดินเรื่อย
โอ้ ป๊าป๊า
ๆว่าไง
ขี้ลิงเต็มเลย
ขี้ลิงจริงเหรอไม่ใช่มั้ง เป็นเม็ดอะไรสักอย่างอ่ะเม็ดต้นไม้นี่